ตอนนี้มี All New Ford Ranger ออกมาวิ่งทดสอบกันแทบทุกวันเลยนะครับ แน่นอนว่าจะมาพร้อมลายพรางใหม่ล่าสุดที่ทาง Ford ตั้งใจใส่ใน Ranger โฉมใหม่ ข้อดีคือทำให้เราเห็นงานดีไซน์ชัดเจนมากขึ้น เช่นเดียวกับภาพล่าสุดนี้ จากภาพจะเห็น All New Ford Ranger ทั้งหมด 3 คัน ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ คันซ้ายสุด เท่าที่เห็นตัวรถไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งมากนัก มาพร้อมล้อลายปัดเงา รัดด้วยยางดอกละเอียด คันกลางจะมีการติดตั้ง roll bar เหล็กสีดำบริเวณกระบะท้าย ล้ออัลลอยคนละลายกับคันที่ 1 แต่ได้ยาง all terrain ดอกใหญ่และหนามากขึ้น หากอ้างอิงจากโฉมปัจจุบันจะมีความใกล้เคียง FX4 Max และคันขวามือสุดมีการตกแต่งแบบเดียวกับเวอร์ชัน Wildtrak คือมีราวหลังคาและ sport bar กระบะท้าย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่สุด มาพร้อมยางดอกละเอียด หากสังเกตจากด้านหน้ารถ พบว่าไฟหน้า 2 คันแรกจะเป็นลักษณะ LED ส่วนคันขวาสุดจะเป็นเลนโปรเจคเตอร์ 2 ดวง ซึ่งทั้งหมดจะได้ไฟ Daytime Running Light LED ส่วนที่ 2 คือกระจังหน้า ตะแกรงภายในมีความแตกต่างกัน และทุกคันจะมีกล้องบริเวณกระจกบานหน้า คาดว่าใช้ในการตรวจจับวัตถุต่างๆ ทำงานเกี่ยวกับความปลอดภัยขั้นสูง และสำหรับคันขวาสุดจะได้กล้องมองภาพรอบคัน ซึ่งตัวรถคันจริงจะเป็นสีส้มนะครับ โทนใกล้เคียงกับโฉมปัจจุบัน และนี่คือการอัปเดตเพิ่มเติมของ All New Ford Ranger ขอบคุณเจ้าของภาพชุดนี้ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เรานำมาเผยแพร่ได้ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง MZ Crazy Car ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ